สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอาผ้ามาปั่นค่ะ คุณยิ้มก็เลยแวะ แวะรอที่ ที่ปั๊มปตท อืม อร่อยดีค่ะชอบหมูปิ้งแบบนี้ เขาเรียกหมูปิ้งอะไรคะนมสด อืม อืม ว้า <laughs> อิ่มแล้ว เนี่ยชุดครึ่งจริงๆที่เราอิ่ม แต่ว่าถ้าเหลือไปก็ไม่ได้ ต้องกินให้หมด เหลือไปก็ข้าวเหนียวเย็นแข็งไม่อร่อย อันนี้ก็ไม่อร่อย กินต่อ <laughs> เป็นคนกินไม่เยอะ แต่ถ้ามีวินัยในการกินนะ ชุดเดียวก็อิ่ม มีใครกินข้าวเหนียวหมูปิ้งแบบอิ่มพอดีอ่ะ กินคนละกี่ชุดคะ เราชุดครึ่ง แต่ชุดเดียวก็อิ่มได้ ดื่มน้ำเข้าไปก็โอเคแล้วค่ะ กินแบบธรรมดาปกตินะ ไม่ได้แบบเน้นกินโชว์ ถ้ากินโชว์ก็จะอาจจะเยอะ เยอะมาก เพราะว่าต้องอดอาหารก่อนแล้วค่อยมากิน <laughs> บางคน <laughs> มันก็จะทำให้กินน่าอร่อยเนาะกินได้เยอะด้วย พยายาม พยายามทำเวลาในการกินให้มันเร็วที่สุดแต่ทำไม่ได้ ต้องตัดต่อเรื่อยอ่ะ เนี่ยหมูปิ้งสองไม้อ่ะ กินเวลาไปตั้งสิบกว่านาที เป็นคนกินช้า แต่ถ้าพยายามจะกินเร็วมันก็จะดูมุมมามแหมมันไม่ใช่ตัวเรา แต่ก็อยากกิน เป็นไรไหมอ่ะ สงสารเขาจัง แบบฝนตกอะ ฝนตกแล้ว พื้นมันมันมีดินโคลนอยู่ บนปูนนะที่จอดรถหน้าเซเว่น เสร็จแล้วเขา ผู้ชายตัวอ้วนๆเนาะ เขาไปเหยียบตรงนั้นแล้วเขาลื่นล้ม สงสารไม่ แต่เราไม่มองหรอก กลัวเขาอาย เขาขับรถตู้มา แต่ก็ลุกได้แล้วแหละถ้าลุกไม่ได้เราลงไปช่วยอยู่ สงสารน่ะ แต่ถ้าถ้าลุกไม่ได้เราจะลงไปช่วยอยู่ค่ะ เราไม่ชอบเห็นภาพแบบนี้เลยเราแบบสะเทือนใจที่สงสารเขาอะ เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองด้วย เขาใส่รองเท้าแตะถ้ารองเท้าผ้าใบคงไม่เป็นไร อย่าเจ็บอย่าปวดตรงไหนนะคุณ กลัวเขาจะไปปวด ก้นปวดตูดทีหลังนะสงสาร อิ่มแล้วค่ะวันนี้คุณยิ้มลาไปก่อน โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ